เร่เร่เร่เอาเด่นออกเร็วเร็ว เร็วฟังดิ อยู่นี่อยู่นี่อยู่หน้านี่ เอ้ยเข้าไปแล้ว ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับ มาเช้านี้อ๋อไม่เช้าสิ 5:30เมื่อคืนฝนตกครับนี่น้ำขัง ถนนเปียกๆนะฮะชื้นๆนี่ครับ8 ไร่ครับนาพี่อุ เจอไอ้โก้งซิ่งขวางทางอยู่ไม่รู้ว่าพ้นหรือเปล่า พ้นหมดเลยตัวนี้ปากแคบอยู่ แคบกว่าของจ่า มาเลยมาเลย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย มาเลยเลี้ยวอีก เลี้ยวอีก โอเค ฟิต จัด เอาเลยตรงเลยพ้น ไปโอเคครับเจอกันหน้างาน นี่ครับถึงแปลงนาแล้วนะฮะข้าวค่อนข้างที่จะดีนะครับ เมฆต่ำอีกแล้ว กว่าจะได้ออกเกี่ยวก็เกือบเที่ยงอ่ะ แล้วกว่า <laughs> จะได้ลงงานอีก กว่าจะเสร็จแปลงนี้ ก็โอเคครับถึงแปลงนาเรียบร้อย เอาเรื่อง ข้าวอะไรนะพี่อุ๊49โอ้ดูดีนะ นี่ครับ เป็นกข49นะครับผม ชุดนี้ดีหน่อยแต่ชุดก่อนๆสักเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีไม่แก่งรีบเยอะชุดนั้น ข้าวตั้งนะค่าคณาก็ ไม่มี สบายเจ้าของนาหน่อย เราก็กันคนาง่ายด้วยนะครับ ก็ออก2คันนะครับวันนี้อีกคันหนึ่งช่างตีขับรถจากบอมไปเกี่ยวที่คลองโนนครับ8 ไร่เหมือนกัน โอ้โห นี่ครับ อันนี้ดีจัด ว้ายยอด รวงครับ โอ้โหอันนี้แน่นตึ๊บเลยตาจ่อย อันนี้ดี
จะเกี่ยวไม่ไปตรงนี้
ฮะ
จะเกี่ยวไม่ไป
<laughs> เกี่ยวไม่ไปเลยไง โอ้โหแน่นดีจังเลยเนี่ย ข้าวเปียกอยู่เลย วางอึนๆอยู่ นี่ครับ ข้าว ข้าวจะโผล่แล้วนะ ยอด เกี่ยวแป๊บเดียวเองนะฮะเด็กที่หนุ่มเพียบเลย เด็กคลองโนนมาเยือนอีกแก ตลกพี่เกี่ยวคลองโนนไงทีนี้น้องมันก็ถามว่า ผมมาเกี่ยวตรงไหนก็เลยมากัน แน่นอนจริง ใจมันรัก ข้าวโคตรดีเลยฮะ พอได้ ขวางหนาบึ้งครับ รถลากเรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปส่งข้าวข้างนอก นะครับส่งข้าวก่อนโอ้เหยียบไปเลย ขวางทางเหยียบไม่ให้หมด ของเด็กตีหนู โอ้ ไปครับอุ้มแรกเอามาประมาณ2เกวียนครับโอ้โหประมาณนี้ โอเคครับเพื่อนอุ้มแรกจ๊อบ ผ่านได้ไหมล่ะตัวอีโก้งอ่ะ เอาไปเต็มมานะไปได้เหรอ ไม่รู้ ไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรเทเลอร์อยู่หน้า โอเคครับอุ้มแรก ครับไหลแล้วนะฮะ เราก็มาลุยเกี่ยวกันต่อหลังจากที่เทเสร็จไปแล้วอุ้มหนึ่งเลยครับ ฟังมุมเลยนะครับเพื่อนๆ แต่เขาเผาไฟกันหมดแถวเนี้ย ผมไม่ค่อยมีใครมาอ่านเลยครับ อะไรดี แหมอันนี้ข้าวหนาปึ๊ก แต่พูดตรงๆนะถ้า สภาพแบบนี้ถ้าเป็น41พวงนะพริก ถ้าดูแน่น อึกขนาดนี้นะ41พวงนี่แน่นอนเลยนะครับ โอ้โห <laughs> รอโดยน้ำข้างจุดฟางนะครับไหม้ข้าว ข้างคณาล้มหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาให้ไปพอดีพอดีไม่ให้อัดไปครับทางตรงอีโก้งที่สูบน้ำมันทางมันเละไงครับ เดี๋ยวเราไปดู เบียดทางนี้ไว้ เบียดทางล้อยางไว้อย่าไป พัดอีหลุมนั่นนะ จับมางี้ไว้ ไม่ต้องแรงอะค่อยๆมาแล้วแหละ <laughs> อย่าปัดลงไปเด้อ <laughs> มันช่วงมันเด้งไงคือถ้าเราลูดเลยมันเด้งพอเด้งมันเป็นหลุมตรงนี้ไหมเด้งปุ๊บแล้วหน้ามันยีอย่างเงี้ยมันจะ พัดออกไปอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่เกือบเลยเห็นไหม นี่ ปืดออกไปอะถ้ามาแรงหน่อยปึ๊กเด้งปัดพรืด เจ๊งไอ้จุก หยอดได้ต้องค่อยๆหยอดไม่ติดหรอกครับอย่างเงี้ย แต่ก็ร้อยหูแนบปาดไปเลยนะปิกอัพด้วย ลักลูกหลังนะ เอาเลยครับจับงานแล้วครับมีหนูนะฮะมีหนูโตแล้วแปลงนี้จะโผล่แล้วได้ไปแล้วประมาณใส่รถปิกอัพไปแล้วประมาณ3 5 6 7 8เกียนได้แล้วเกียนได้ครับ
อย่างนี้ดู
<laughs> เด้ตัวเท่าน่องว่ากัน จัดไป แม่อันนี้ก็ดีจัง แต่ข้าว ไม่ค่อยแก่งเท่าไหร่นะเพื่อนเนี่ยต้นดีนะครับแต่เห็นไหมมีเม็ดลีบเม็ดดำเม็ดอะไรเงี้ยงวยไม่ค่อยลง เนี่ย49เขาจะเป็นแบบนี้ ช่วงนี้นะ แต่ถือว่าช่วงนี้ก็ดีกว่าช่วงแรกๆ แต่ถ้า เร็วๆถ้าเป็น41นะไหลก็จุยกระจายไปเบื้องกันเนาะ ใช่ถ้าเป็น41ก็ไม่ต้องครับ
ข่าวแน่น สองล็อก
แต่นี่ก็ยังงวยไม่ค่อยลงนะเนี่ย
ถ้าเป็นไอ้อย่างของหนูก็ น่าดูเหมือนกันนะ
<laughs> อย่างของผมอะเหรอ
แต่ถ้า ระดับอย่างเงี้ยนะ
เอารอตีหนูกัน
ไม้เข้านะไม้ตีหนูนี่ เข้านะ
เฮ้ยไม้เขาไม่ใช่ไม้เราเขามา โอ้ วนงานนี้ก่อนงานฝั่งนี้หนูอยู่วันนี้ เดี๋ยวเกี่ยวซี่นี้ก่อน นี่มาแล้วเด็กรู้งานครับแหวกฟางหัวงานไปหมดเลย เอาออกแล้วเอา เฮ้ยโอ้เข้ามาแล้วโอ้ วิ่งสวนไปนู่นแล้วเร็ว ใหญ่จัด <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริง ข้าวก็โผล่แล้วนะฮะ แล้วฟางหนาด้วย กลัวจะลักออกข้างหลังอย่างเดียวเลยครับ หนูตัวเดียวนักล่าหนูประมาณ4 คน เอาละ กลัวจะออกหลังก็ดิ เด้เด้เด้เอาเด้ออกเร็วเร็ว เร็วฟังดิ หน้าเดินมันอยู่ในรอยนี้แหละ เร็วไล่ไปเด้เร็ว
หรืออะไรมา บอกดูย้อนร้อยหลังด้วย
อยู่ดิอยู่ดิอยู่หน้าดิ เอ้ยเข้าไปแล้ว เอาละเอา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 แล้วเอาแล้วเอ้ยเอาเอา เอาเอาไปไล่ข้าวน้องชายล่อกันไป เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอ้ย โอ้พี่เนตรได้ครับ ดูตัวนี้ ตัวน้อยเดียวเอง <laughs> รอกันยับ ไม่รู้ว่างานนี้จะมีหรือเปล่านะครับ พอแกงเลยนะตัวที่พี่เนตรอ่ะ โอ้ สะใจอ่ะโบ๊ะเดียว ไม่มีนะครับ ไม่มีครับพี่ ไม่มีทางนี้ออกไปแล้ว ได้ดีเนี่ยพี่อ้ว พอได้ โอเคครับเสร็จนะครับ น่าจะได้ไล่ละเกียร์แหละครับ8 เกียร์ได้อยู่เพราะว่านู่นเนี่ยปิกอัพเขาได้เอาไปแล้วเอาไปอุ้มเดียวให้ไปอุ้มเดียวแล้วนี่อีกอุ้มหนึ่ง โอ้โหสุดยอดอะถ้าข้าวลงสีใหญ่เนี่ยลงสีใบบูเราเนี่ย โอ้ช้ามากคือแบบ รถเขาเยอะด้วยมั้งแต่คือมันช้าจริงนะมันไม่ใช่ร้านรถลากโทรไปเมื่อกี้เนี่ยไปตั้งแต่ ก่อนบ่ายอะ ตอนเนี้ยยังไม่ได้ดำเลยอะบอกเหลืออีก3 คันพี่ว่ากัน กว่าจะได้ดำ โอ้โหนี่ขนาดรถลาก2 คันเด้อเนี่ยอีกคันนึงไม่หมดนะผมก็เลยให้เขาไปก่อน แล้วรถเกี่ยวจะไม่ได้งานได้การอะไรเนี่ย ดูดิเนี่ย บ่าย 2ไปแล้วเนี่ย ได้8 ไร่ บ่าย 2กว่าแล้วด้วยจะครึ่งแล้วด้วยแล้วเดี๋ยวไปต่อ10 ไร่เย็นพอดี โอ้ต้องทำใจเลยล่ะถ้าบอกว่าขายถ้าข้าวไหนลงสีไพบูลย์โอ้โหเตรียมตัวเที่ยวหนึ่งนะมี1 ชั่วโมง ขนาดวิ่งใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวตกเย็นเสียก็ไม่อยู่อีกไปออกกำลังกายปั่นจักรยานต้องรอนะขายจังตอนเย็นต้องรอนะ ต้องรอเขา เดี๋ยวเที่ยงพักกินข้าวเที่ยงอีก ไม่มีคนตี เสียต้องกินข้าว เฮ้ยโอ้ใบจะหลุดข้างโน้น ข้างซ้ายเกือบหลุดเลย ใบจะหลุด ใบไม่ใช่เข็ดพี่ เดี๋ยวเอาใบออกก่อนนะครับ
ไทย
มาแล้วรอจนเหงือกแห้งอ่ะ ลงสีรถเยอะด้วย ไอ้ลำพังรถวิ่งไปได้ไม่ช้าหรอกครับ
เออ
ราคาอะไรจ๊อบ
6,400
6,400เฮ้ยพอได้ 6,400ไอตีมาลงหอยยูเลยเนี่ย อ่ะโอเคครับเรียบร้อย โอ้โห เบ็ดเสร็จ ไปโคตรนานนะร่วมชั่วโมงครึ่งขึ้นอ่ะ
ลีลาโคตร
<laughs> ลีลาโคตร นี่อ่ะต้องง้อขายเขาอะ ธรรมชาติ มีราคาเขาก็ต้องให้เขาตี อ่ะโอเคครับ เรียบร้อย ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยก็พอได้สนุกสนานกันไป รอสัก เหงือกแห้งเลย โอเคครับเดี๋ยวไปลุยงานกันต่ออีกแปลงไปช่วยช่างตี เกี่ยวของเนี่ยของน้องจ๊อบนี่แหละช่างตีลงอยู่ก่อนแล้วป่านนี้จะรอบเป็นอุ้มแล้วบ้าง ไปครับยังไงเจอกันหน้างานใหม่นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะแล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสวัสดีช่องด้วยนะครับโอเคครับไปแล้วครับเพื่อนๆ